มาแล้วจ้า ครัวสมพร เมธีสกุลกาญจน์ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดเผ็ดหมูสามชั้น นี่เลยก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นำมาผัดเผ็ด แล้วก็จะมีมะเขือพวง นี่นะคะ เด็ดเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนี่นะคะ หอมฉุยเลย แล้วก็ใบกะเพรา นี่นะคะ เครื่องผัดเผ็ดก็พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารวนหมูสามชั้น ให้น้ำมันออกนิดนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็คนๆไปแบบนี้ ให้น้ำมันออกหรือให้หมูสุก นี่นะคะ รวนเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ น้ำมันก็จะออกมานิดๆนะคะ เราก็จะรวนแบบนี้นะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือพวง ก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ เมนูประจำครัวสมพรเลยนะคะ ก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนอยากกินอะไรก็จะทำ ทำแล้วสมพรก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อเพื่อนๆนะคะ คิดเมนูไม่ออกนะคะ ดูครัวสมพรก็นำไปทำกินได้นะคะ รวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักหมูออกมาพักไว้ก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วเราก็จะนำเครื่องแกงเผ็ดนะคะมาอะไรล่ะ เคี่ยวให้หอมนะคะ เราก็เคี่ยวกับน้ำไปแบบนี้ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นก็จะมันอยู่แล้วนะคะ เราก็เคี่ยวๆไปนะคะ ให้เครื่องแกงหอมนะคะ เราก็ใช้เครื่องแกงประมาณนี้นะคะ หมูไม่เยอะนะคะ ก็แกงได้จานหนึ่งนะคะ มะเขือพวงเก็บจากต้นหลังบ้าน ซื้อหมูสามชั้นมาชิ้นหนึ่งก็แบ่งมาผัดเผ็ดไม่ได้ใช้หมดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ผัดอะไรอย่างอื่นก่อนบ้างนะคะ ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะผัดอะไร นี่นะคะ เครื่องแกงหอมแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราเจียวหรือรวนไว้นะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลย กลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลยจ้า นี่นะคะก็ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลย เราก็จะมาปรุงรสนะคะ อย่างแรกก็ใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อย นี่นะคะ เราก็ใช้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสสีขาว ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันให้มะเขือพวงสุกนะคะ มีสีสันน่ากินมากเลย เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมะเขือพวงจะไม่สุก ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือพวง นี่เลยจ้า ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้กินข้าว2จานแน่เลย กะจะลดความอ้วนลดไม่ได้สักทีนะคะ ก็ทำอาหารกินเอง อาหารก็น่าทานนะคะ ใส่พริกหั่นซอยลงไป ตามด้วยผงปรุงรสนิดหนึ่งเพิ่มความอร่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน มะเขือพวงก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แกงเผ็ดผัดเผ็ดก็เป็นอาหารที่กินแล้วไม่เบื่อนะคะ กินจืดอย่างเดียวก็ไม่ค่อยอร่อย เราก็กินเผ็ดบ้าง ต้มบ้าง ผัดบ้างนะคะ แล้วแต่วันไหนจะทำอะไรนะคะ ก็ชิมเลยจ้า ก็ใส่ใบกะเพราเลยจ้ารสก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ นี่นะคะ จานมารอแล้ว ตักใส่ลงไปเลยจ้า เมนูเผ็ดๆ อร่อยๆ กินกับข้าวหอมมะลิ ข้าวสวย ขยำอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ มะเขือพวงก็จะกรุบๆนะคะ วันนี้ไม่มีมะเขือเปราะ ใช้มะเขือพวงอย่างเดียวเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามาชมเมนูอาหารในครัวของสมพรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ